วันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะ ว่าพี่นุชซี่อ่ะ
ใช่
ทำงานอะไร
ใช่
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องไลลาจะติดตามพี่นุชซี่ไปทำงานหนึ่งวัน เพราะว่าไลลาเองก็ยังไม่รู้เลยว่าพี่นุชซี่อ่ะทำงานอยู่ที่ไทยทำงานอะไรหนูก็ยังไม่รู้ วันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะ ว่าพี่นุชซี่อ่ะ
ใช่
ทำงานอะไร
ใช่อันนี้ก็คือเรามาในแบบหน้าสดเลย
ก็ ใช่ เขาแบบเขาไม่อยากบอกเขาไม่ได้บอกอ่ะ
ใช่
ไม่เคยบอกหนู
เดี๋ยวให้ไปดูเอง
โอเค วันนี้เราจะไปดูกันเลยนะ Let's go ไปหนึ่งวันเต็มๆนะวันนี้
ใช่
ทุกคนและตอนนี้ก็มาฮอดอันบ่อนเฮ็ดเวียกของเอื้อยนุชแล้วเอื้อยนุชว่าวันนี้บ่อนเฮ็ดเวียกของเอื้อยนุช
แมน
อะไรอ่ะ แล้วตอนนี้นะคะทุกคนก็มาถึงที่ทำงานของพี่นุชแล้ว แต่หนูคืองงมากว่าพี่นุชทำงานอะไรยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่แบบ
เออ
อะไร อันนี้ที่นี้เหรอ
เดี๋ยวอันนี้คืออันนี้คือเดี๋ยวรีบจะลงมานะเนี่ยเนี่ยรีบจะลงมาใช่เดี๋ยวรีบจะลงมารับเราขึ้นไป
ที่นี่เหรอ งง ทำงานอะไรอ่ะ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะมีคนไหม เขาทำงานกับกันเป็นทีมหรือเปล่า หรือเขาทำงานเป็น
ใช่มาทางนี้ใช่มาทางนี้เออใช่มาทางนี้เออจังเลย
ยังไง อืม
เออ
และตอนนี้ทุกคน พี่นุชก็กำลังจะทำงานแล้วนะคะ แต่ที่จริงแล้วพี่นุชอ่ะไม่ได้เป็นพนักงานทำความสะอาดไม่ได้เป็นพนักงานซักผ้า แต่ว่าพี่เขาเป็นนางแบบค่ะ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ พี่เขาจะถ่ายแบบแต่ แต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายแบบยังไง จะถ่ายอะไรเราก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวเรารอไปดูพร้อมๆกันนะ ตอนนี้เขาก็กำลังแต่งหน้าอยู่ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจาก
หน้าสดหน้าสด
หน้าศพให้กลายเป็นหน้าสวย
เออ
โอเค เดี๋ยวเรารอไปรอรอไปดูกันเลยว่า พี่เขาจะหน้าสวยไหม แต่พี่แต่พี่ช่างแต่งหน้าคือหน้าสวยมาก <laughs> เอ๊ะตอนนี้ก็มีช่างทำผมมาเนรมิตผมที่ยุ่งเหยิง <laughs> ตอนนี้ก็คือมีช่างทำผมมาเนรมิตผมของพี่นุสตี้ที่แบบยุ่งเหยิงเหมือนเหมือนตุ้มไก่ให้กลายเป็นผมสวยวิ่งว้าวนะครับ <laughs> แล้วก็พี่คนสวยเขาก็แต่งหน้าอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังจึ้งอยู่รับรับฮอบไว้ก่อน เดี๋ยวเรารอดูตอนที่พี่เขาแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ทำผมเสร็จกันเลยเนาะ ทุกคนตอนนี้คือพี่นุชเขากำลังทำงานอยู่นะคะ อันนี้ก็คืองานของเขาจริงๆ อันนี้คืองานของเขาจริงๆนะคะ ที่จริงแล้ววันนี้เขามาถ่ายแบบค่ะ วันนี้เขามาถ่ายแบบแต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะเป็นถ่ายแบบอะไร หนูยังไม่รู้เลยค่ะ เดี๋ยวต้องรอให้พี่เขามาเฉลยอีกทีนะคะ อันนี้คือเขากำลังถ่ายงานอยู่นะคะ ถ่ายแบบน่าจะเป็นแบบพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างเลย แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไร เดี๋ยวเรารอดูพร้อมพร้อมกันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ โอ้โห ทุกคน ไลลาเองก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะว่างานของพี่นุชอ่ะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนไลลาก็เพิ่งจะเคยเห็นนะคะว่างานพี่นุชอ่ะมันคืองานถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างเลย เห็นไหมเห็นแวบๆไหมว่าเขาจับอะไรเอ่ย นั่นเลยค่ะ เขาถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ทุกคน และในตอนนี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ก็คือผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบพี่นุชก็ยังถ่ายงานอยู่นะคะ หนูอะคิดว่าการถ่ายแบบอะมันคือมันเป็นงานที่ยากมากๆงานหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราต้องได้ใช้อารมณ์ใช้ energy เราต้องเราต้องแบบบิวให้มันเข้าถึงอะค่ะ ภาพมันจะได้ออกมาสวยๆเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือเขาก็ก็กำลังถ่ายงานอยู่นะคะ ทุกคนก็เต็มที่มากๆเลยค่ะ เผื่อเผื่อให้รูปภาพอะมันออกมาดี แต่ตอนนี้พี่นุชก็ได้เปลี่ยนท่าอีกแล้วนะคะทุกคน เผื่อให้แบบรูปมันออกมาได้หลายๆท่า แต่คงจะเหนื่อยน่าดูเนาะ เดี๋ยวถ้ารอเขาทำงานเสร็จเขาถ่ายงานเสร็จเรามาสัมภาษณ์กันว่าเขาเหนื่อยขนาดไหนแบบเขารักงานนี้ไหม เขาคิดยังไงกับงานนี้ โอเค รอไปดู รอสัมภาษณ์พี่เขาเลยนะ โพสต์สุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็คือเลิกงานแล้วนะ เย้ ตอนนี้พี่นุชก็ได้พักแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวเราสิมาถามเอื้อยนุชเบิ่งเนาะว่าเป็นอะไร เป็นจังใดเหนื่อยบ่ เป็นจังใดเหนื่อยบ่โอเคทุกคน ตอนนี้เอื้อยนุชซี่ก็ได้เลิกเวียกแล้วบ่แม่นเลิกเวียกเช้าพักเที่ยง
อ่าพักพักงานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่พัทยากันต่อนะคะทุกคนต่อนนี้เราอ่าจบงานเซตแรกแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายอ่าเป็นอ่าชุดบิกินี่ที่พัทยากันต่อนะคะ
อ่า ใช ใช่ อันนี้คือ อันนี้คือเซตแรก
เป็นใช่อันนี้ก็คือจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะทุกคนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไร
ใช่ ใช่ งั้นเราเอ้ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะไปชมกันได้ว่าเราจะไปพัทยาถึงไหนแล้วก็ไปถ่ายอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะคลิปต่อไป
โอเคค่ะ บ๊ายบาย